สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กูกูยกมือไหว้ทำไม
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
อ่อนน้องอ่อนน้อง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้
ถูกต้องจ้ะไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ มาแล้วทุกคน
มาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า
ใช่จ้ะ
React SEVENTEEN ที่หนูอยากได
ถูก้ต้องกับน้องๆ
เออ
SEVENTEEN SEVENTEEN นั่นเอง
มาแล้วจ้ะ กับการ comeback สุดยิ่งใหญ่นี้
ใช่
จริง
ทำทั้งทีไม่ทำได้ไงแม่
พี่เตย
จริงแม่
ก็ต้องมาทำสักหน่อยนะคะ แล้วก็พิเศษให้กับทุกคนที่ให้รอนานนะคะเราทำทั้ง
อืม
เอ็ม วี แล้วก็เบื้องหลังไปเลย
ใช่
จุกโอ้
จุกโอ้เย่
เย้
แต่อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ
Facebook นะ
หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะตามไปดูใน Facebook เนี่ยก็สมัครสมาชิกได้
อ่า membership
อืม
คลิปเนี่ยก็จะไปอยู่ใน
เท่านั้น
Exclusive Membership นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ฝากด้วยจ้า
ผม และชื่อเพลงคือเพลงอะไรครับพี่เตย
Darling Darling ใช่แล้วทุก
Darling นะคะทุกคน ไป
ตื่นเต้นนะว่าจะเป็นเพลงแนวไหน
คน
ถูกต้องครับ
ไปยัง
อืม
แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยค่
ให้เราด้วยนะคร
ฝากด้
ะ
ับ
วยนะคะการัดทุก
ใช
ใช่แล
คน
่
้
เราเริ่มที่เอ็ม
ว
วี ก่อนนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ครับ
ไปดูกัน
ไปเ
ไปเลย
เลย
ลย
แล้ว
น่ารักมูจูมูแจม
อย่าลืมตามไปดูเต็มกันได้ใน Facebook นะค
Facebook ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะ
ะ
หรือถ้าใครที่เป็น member อย่าลืมตามใช้สิทธิ์ตัวเองเนาะใน playlist ของ membership นะ
ใช่
ใช่จ้
คะ
จ้า
า
ขอบคุณมากๆที่มีเบื้องหลัง และขอบคุณตัวเองมากที่รอ
อืม
ใช่
เออ
ยังไม่ได้ทำพอดียังไม่มีคิวพอดีทุกคนและก็เลยกลายเป็นความโชคดีของช่องพอดีเลยที่เขาปล่อยเบื้องหลังในวันที่เราอัดพอดี
เออ มีพอดีน้องปล่อยออกมา
ครับ
นะคะก็เลย
ใช่เพิ่งปล่อย
อืม
ปล่อยสดๆร้อนๆก็เลยเฮ้ยเราทำเบื้องหลังไปด้วยดีกว่า
เลยทุกคน ทำรวบเลยดีกว่าอืม เออ แต่การทำเบื้องหลังทำให้เรา
ช่วยมาก
เข้าใจอะไรมากๆขึ้นเนาะ
เราได้รู้เรื่องราวของเอ็ม วีมากขึ้นเนอะว่าแบบเออมันคืออะไรอะไรเงี้ย
ใช่
เหมือนน้องก็บอกกันว่าเออมันเหมือนเป็นโลก
เนเวอร์แลนด์
จินตนาการอะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
ใช่
โลก
อืม
ซึ่ง
สมมติ
ซึ่งเอาจริงๆเหมือนที่น้องเคยพูดแหละมันเหมือนใช้เหมือนใช้วิธีการถ่ายใหม่ๆกับกับเขาอะไรเงี้ย
ใช
เพ่ราะว่าจาก
อืม
เอ็ม วี อื่นที่เราเคยดูอ่ะมันก็คือถ่ายปกติทั่วไปเนอะ
ใช่
อืม
อันนี้มันจะมีการใช้เทคนิคเยอะจริงเหมือนแบบที่น้องแบบ
ซีจงซี
เออ
ใช
ต่างๆใช
วิงวิงล่างแบ่บดูแบบสลายสลายอะไรอย่างเงี้ย
่
อืม
มันดูมีนู่นมีนี่เข้ามาเยอะดีเนี่ยทุกคนสนุกอ่ะ
มีมีโหนสลิงนู่นนี่นั่น
โอ
เออเออ
อืม้
จริงแล้วก็แต่ละ
เออ
และชอบมาก
คนมีซีนของตัวเองเยอะดี
ใช่
จริง
น่ารัก
จริงชอบนะ
เธอฉันไปที่เพลงก่อนเลยได้ไหม
เออไปเลย
ได้
ฉันชอบเพลงมากเลยคือเรา
เพลง
ฟังง่ายมากเลยอ่ะ
รู้สึกว่าเพลงดีมากเพลงดีมากถ้าบอกว่าเป็นซิงเกิลภาษา อังกฤษอันแรกนะก็สมควรที่จะ
Darling you Darling you
mass จะได้จริงๆเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เพลงเพราะมาก
มาถูกทางมากเลยอะกับกับการที่แบบทำซิงเกิลภาษาอังกฤษเพื่อได้แค่ไปถึงคนที่มัน
อืม
mass ขึ้นเนาะด้วยความที่แบบเอออาจจะยังไม่เคยมีใช่ไหมแล้วพอเปิดด้วยเพลงนี้เฮ้ย
อืม ใช่เป็นครั้งแรก เพราะนะ
เราว่ามันดีอ่ะเพราะปกติเราเป็นคนชอบเพลงต่างชาติของ SEVENTEEN นะ
เป็นเพลงฟังไว้สบาย
คิดถึงแบบไปคาเฟ่
หมายถึงว่าที่ไม่ใช่เพลงเกาหลีอ่ะ
อืม
ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออ
เออเพลงญี่ปุ่นอะเราชอบมากคือปกติชอบเพลงญี่ปุ่นของ SEVENTEEN มากแบบมากมากจริงๆถ้าฟังบ่อยเนี่ยจะฟังเพลงญี่ปุ่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืมเพลงญี่ปุ่นเพราะ
แล้วพอได้มาฟังเพลงที่มันเป็น อิงเออ
ซิงเกิลภาษาอังกฤษ
เออ
อังกฤษล้วนแล้วแบบเฮ้ยดีนะ
เพราะมาก ฟังได้หลายฟังได้
อ๋อ
เออเนาะ
สบายฟังได้หลายรอบมากเลยอ่ะ
แล้วความหมายมันดีด้วยอ่ะ
เพลงน่ารักอ่ะ
อืม
เพลงมันน่ารัก
อืม
เราชอบนะเราว่าไปฟังแบบไป
อืม
ย่อยง่ายย่อย
คาเฟ่หรือแบบ
อืมอืมอืม
ง่าย
จริง
ไปนั่งคาเฟ่แล้วฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าน่ารักคือเราว่ามันให้ความแบบ
อืม ได้เลยเนาะ
ใช
สบายๆแล้วเสื้อ่ผ้าโทนมันพาให้มันสบายๆด้วยเอ็ม
อืมอืม
วี เลยแต่จริงถ้าเกิดปิดตาไปเราว่าเราคงใส่เสื้อผ้าประมาณเนี้ย
จริง
อืม
ถ้าสมมติว่าอยากแบบ
เรารู้สึกถึงความแบบมันอุ่นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันดูเป็นสปริง
เออเออ
ใช่
เออมันดูแบบไม่ได้เป็นแบบ
เออ
winter มากหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดูสปริงมันดูเป็น
อืม
autumn มีความแบบว่าสดชื่นก็ได้หรือจะแบบเป็นรุ่งก็ได้หรือแต่ฤดูแต่
อืม อืม
เออ
ช่วงช่วงมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันแบบสบายใจฟังแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมอืมจริง
เออเออรู้สึกว่าเพลงดีเพลงเพลงแบบก็คุ้มนะกับการที่แบบฟังมาแล้วแบบเออเลิศนะ
เพลงทำงานเลยแหละ
อืม
คุ้มที่ได้ฟังเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
คุ้ม
จริงฟัง
คุ้มหูกูแล้วตอนนี้
เนาะฟังบ่อยๆได้เลยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อย่างที่พี่บอยว่าเลยถ้าเกิดไปเดินเกาหลีตอนนี้ก็คือร้านคาเฟ่ต้องเปิดทุกร้าน
เปิดแล้ว
ต้องมีแล้ว
แล้วก็ย่านคาโรสุกิวต้องเปิดแบบร้านช้อปปิ้งทั้งหมดอ่ะต้อง
จริง
จริง
เปิดอ่ะ
อืม
เด็กต้องมา cover ตอนกลางคืนแล้วเพลงนี้
จริงก็คือต้องมาแล้วแม่
อืม
เพราะว่าโชว์ทั้ง skill ภาษาอังกฤษและ
จริง
skill เพลงด้วย
เอ่อ skill ร้องใช่ไหม
skill ร้อง
ไม่แล้ว
ตรง
ด้วย
ท่าเขาก็ดีด้วย
ใช
จะบอกเลยว่าถ้า
่
ต้องเป็น challenge ที่ดีเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าเต้นน่ารักมาก
ถ้าเต้นน่ารักจริง
เออแล้ว SEVENTEEN เขาชอบแบบว่ามีแบบไวรัลในการแบบอยู่ใน TikTok หรือแบบ
ในการปล่อยท่าเต้นใช
มาแน
่
challenge ต่างๆอันนี้ถ้าเต้นน่ารักมากแล้วก็อาจจะดูไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะทำตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันมันน่ารักจริงๆ
่
อืม
แล้วก็เสียงก็อย่างที่ทุกคนบอกเนอะคือคือเขาดีแบบเสียงดีกันอยู่แล้วอะแบบ
ดีงาม
SEVENTEEN อะเรารู้สึกว่าเรื่องเรื่องเสียงเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลยเขาเป็นคนแบบทั้งทั้งหมดเลยนะเรารู้สึกว่าน้องๆเป็นคนร้องเพลงเพราะอะ
ใช
อืม
เออแบบแบ่บเสียงเพราะอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่ละประโยคที่น้องร้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเหมาะมีท่อนที่เหมาะกับเขาดีอะไรเงี้ยอืมชอบ
ถูกต้อง
ต่อให้เม
อืม
ชอบอ่ะ
มเยอะแต่ฉันว่ามันก็เห็นเยอะแต่นี้ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าดูแค่
มันมีซีน
เอ็ม วี อ่ะอาจจะมองไม่ทันจริงๆ
ใช่
อ่า
ด้วยความที่ เอ็ม วี มันสั้นมากในความรู้สึก
อืมคนเยอะ
เพลงแบบสามนาทีเนอะแป๊บเดียวอ่ะอืม
เรา สามนาทีนิดๆเองอ่ะแล้วคือพอแบบมันมีมุมที่ใช้มุมกล้องหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อาจจะเห็นไม่ชัดเห็นเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
ทำให้แบบ พอเอียงคอปุ๊บน้องก็ไปแล้วอ่ะมันก็เลยมองไม่ทันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่
จริง
เออเออเออ
พอแบบมาเห็นเบื้องหลังด้วยนี่ช่วยมากจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้เห็นมากขึ้นว่าแต่ละคนอ่ะเขาไปอยู่ใน
จริง
ใช
setting ตรงไหน
อ่า
่
วะอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้จำได้มากขึ้นนี่ก็
ใช่ใช่
แต่
ต้องชื่นชมค่ายนะที่
อืม
อืม
ปล่อยตัวเบื้องหลังเสริมมา
แต่ว่าเพลงนี้ก็จะอยู่ใน playlist เราเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราอะ SEVENTEEN อะมีเพลงหนึ่งที่เราฟังบ่อยมากคือ Rock With You
อ่
อ่า
เออคือ
อ่า
า
เป็นเพลงที่ฟังแบบเป็นแบบแบบ
เหมาะการขับรถนะมันก็
คือตื่นเช้ามาต้อง
จริง
โยก
อาบน้ำต้องฟังเพลงนี้เพราะว่ามันจะสดชื่นจะฟังเพลงนี้ตอนนี้น่าจะได้ฟังจะเป็นเพลงเย็นแล้ว
ได้เพลงใหม่ละ เออ
หลับฝันดีแน่นอน
อาบน้ำตอนเย็น
เออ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 
หลับฝันดีแน่นอน
อาบน้ำตอนเย็น Rock With You ต้องอาบน้ำตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวไม่ตื่นถ้าแบบเพลง
เออ
Darling อาบน้ำตอนเช้าก็คือหลับคาส้วมแน่ๆเพราะว่า
เออ
หลับ
สบายไง
หลับ
เพราะว่าฟังชิลไปหน่อยใช่ไหม
จริงๆเราอาจจะต้องฟังตอนเช้าฟังตอนเย็นแทน
เออเออ
เออชอบนะ
จริง
เออ
รู้สึกว่าเออฟังออกมาแล้วมันน่ารักหรือแบบไปเดทเต้ยเตยเผื่อเต้ยไปเดทกับหนุ่มลงเหล็กเต้ยจะได้แบบว่ากินข้าวเปิดเพลง
โอ๊ย หนุ่มลงเหล็กมาอีกแล้ว
ลงมาอีกแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุกใหม่บ้าง
Darling ไง โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะ
เก้าหนึ่ง
เก้า
เอา
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่
แค่นั้น
เอ
ง
ขอร้องได้
ขอให้ก้าว
เซอร์ไพร
จริง
นั้นหนึ่ง
ป่ะ
เออ
นะอย่างเงี้ยเออ
เออ นั่นแหละทุกคน
เขินไม่ไหว
ส์
ฉากฉากน่ารักเนอะ
จริง
เออ
setting ดีมาก
ที่เพื่อนบอกอย่างแบบที่เป็นกำแพงที่มีรูปติดแล้วก็มีภาพหน้ายิ้ม
กำแพงน่ารักมาก
อยากยกทั้งหมดตรงนั้นอะไป
smiley อ่ะ โอ
ไปไป
แปะที่
ชอบไป้
ย
ห้อง
แปะที่ห้อง
น่ารักมากเลย
แล้วก็จบเลยห้องไม่ต้องแต่งอะไร
ฉันอยาก อยาก
ถ้าจะ F
เลย
รับ
อะไรทั้งหมดคือกูอยาก F ชุดทั้งหมดเลย
ชุดดีม
จริง
กูชอบชุดทั้งห
าก
สบายตามากเนาะแบบพอมองไปแล้วว่าโอ้
มดเลย เอาจริงๆถ้าเกิดมันแยกชิ้นน่ะมันก็ถ่ายมันก็คือเสื้อผ้าใส่ไปเดินสยามใส่ไปเดินแบบอะไรแบบเนี้ย
สีสีทุกอย่างไปด้วยกันหมด อืมอืม
feel แบบว่าใส่ในชีวิตจริงได้อ่ะ
ได้
อืม
ใส่เดินเกาหลีฮงแดก็คือเท่เลยเป็นโอปป้าเท่ๆคน
อืม
ก็ได้ก็ได้แบบหันมองตามอยู่
หนึ่ง เออมองได้แล้วคือความเสื้อผ้าสีมันแบบมันเบรกแบบมันมันบอกสไตล์ได้เลยแบบทุกคนสไตล์มันไม่ได้แบบมันไม่ได้หวานทั้งหมดอ่ะบางคนมันมีความหวานบางคนมีความเท่มีแล้วแต่ละคนแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันให้คีวามแบบพาสเทลอ่ะพาสเทลที่แบบสไตล์แต่ละสไตล์คือสไตลิสต์
อืม ด อืมเออใช่ เป็น pastel earth tone เป็นแบบ
เก่งนะ
สไตลิสต์เก่งมากน้องมีสิบสามคนฟัง
สีอบอุ่น
มึงแล้วเป็น
ดีๆนะ
เข้ากันไป
full layer
มีสิบ
หมด
ใช่มึง
สามคน
อืม
คิดสภาพนะ
คนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองชิ้น
ลุคแรกลุคแรกสิบสามชุด
จริง
อืม
สิบสามชุดแยกเป็นชุดละสามคนละคนละ
เอาตีคนละสามชิ้นอะ
สองถึงสามอ่ะ
สี่ให้คนละสี่ชิ้นอ่ะ
อืม
ห้าสิบ
คนละสี่ชิ้น
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง ต้องมีชุดเผื่ออีก
จริง
เพราะการเป็นสไตลิสต์คือต้องมีชุดเผื่อหนึ่งคนละหนึ่งชุด
อืม อื
แถมทรงผมนี้เหมาะ
ม
ก็คือ
กับอันนี้พอน้องเปลี่ยนผมอีก
ก็ต้อง
เออเปลี่ยนลุคก็ต้องเปลี่ยน
ประมาณสอง
ใส่
ผม
ร้อยชุด
ใส่แว่นถอดแว่นก็คือ
ตาเหลือก
กู
เปลี่ยนลุค
ตาเหลือก
กูให้สไตลิสต์คือสองร้อยชุดก็
แล้ว
กูรับประกันเลยว่าสไตลิสต์หนึ่งคนดูแลได้ไม่เกินสาม
ซื้อซื้อหกล้อ จริง
อุ้ยไม่ไหวแล้วสามอ่ะ
มันก็จะมีสไตลิสต์ใหญ่ปกติ
แถมยังต้องคุยกันด้วยนะว่า
ไม่ปกติถ้า
จะให้เข้ากันทุกทุกคนทั้ง
เธอ เออ
อืมปกติน่าจะเป็นสไตลิสต์ใหญ่แหละถ้าเกิดตามงาน
เธอชุดอันไหนเธอ
อืม
ปกติคือจะเป็นแบบมี head head stylist ใช่ปะแล้วก็จะมีน้องๆเด็กลูกเด็กเด็กๆคือจะต้องไปยืนแต่งตัวให้น้องทุกคนเพราะไม่งั้นอ่ะ
อ่า ผู้ช่วยผู้ช่วยต่าง
มึงแต่ ถ้าสไตลิสต์แต่งตัวคนเดียวก็คือต่อแถวจ้ะมา
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอก
ๆไม่น่าจะทันนะสมมติไปไหนอะไม่น่าจะไหว
ไม่เสร็จด้วย สมมติเนี่ยน้องบอกว่าถ่ายเริ่มถ่ายเจ็ดโมงใช่ปะแต่งเที่ยงคืนมึงกีฬาสีไปเลย
กีฬาสี
เอ็นดู
กีฬาสีไปเลย
จริงแต่งเที่ยงคืนวิ่งเปรี้ยวไป
วิ่งเปรี้ยวไปเลย
น่ารักเนอะ
เลยอย่างเงี้ย
น่ารัก
ก็ชุดชุดอยู่ชุดเยอะ
แต่ชอบคือเราชอบความแบบทุกอย่างมันดูแบบน่ารักแล้วบอกว่าเขาถ่ายเจ็ดโมงได้คือกูยังไม่อยากจะคิดเหมือนกันว่าคือเขาเริ่มแต่งหน้าทำผมกี่โมงแล้วก็แต่งตัวกันกี่โมงอะ
แต่งหน้ากี่โมง
แต่น้องบอกเขาอากาศดี
ทุกคน
ใช
มาก
ใช่แล้วมัน่มันดูมันดูแบบว่าอยากถ่ายอ่ะ
แต่จริงๆเกาหลีมีนาก็อากาศดีจริง
มึงมัน
เออ
มันน่าจะ
อากาศดี
เลิศ
ปลายปลาย
จริง
อากาศดี
หนาวแล้ว
เมษาเริ่มกรุบกริบน่า
แสงสวย
อากาศดีจริง
รัก
อืม
ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเหมาะกับการเที่ยวมันไม่หนาว
จริง
ไม่หนาวจนเกินไปอืม
มันกำลังดีมันเหมือนเดินอยู่ในแอร์ตลอดเวลาทุกคน
ไม่หนาวก็ไม่ร้อนด้วยแล้ว
อืม
ไม่ร้อนเลยใช่
ลมดี
อืม
กลางคืนก็คือแบบนอนยืนยืนกอดกันก็
เอ้ย
ก็แดดออกขนาดใน
happy
เอ็ม วี น้องแต่ว่าไม่ร้อนเลย
แต่ว่า
ทุกคนดูชิลมาก
จริง
เวอร์นอนหล่อเลยเห็นปะดูดิ
ใช่
ทุกคนหล่อ
เออเห็นปะ
เออ
มาก
แล้วเสื้อผ้าเราว่าเสื้อผ้าดีหมดเลยแล้วก็ยิ่งเป็นชุดดำอ่ะแล้วว่าชุดดำเท่ๆชุดดำอ่ะเท่หมด
อุ้ยชุดดำเซอร์ไพรส์นะฉาก
จริง
เลยนะชุดดำเท่นะ
ฉากการมาเซอร์ไพรส์มาก
คือเหมือนกับวาร์ปฟุบลงไปแล้วก็
ฉันสุดท้ายเป็นชุดดำเท่มาก
ทุกอย่างกลายเป็นสีด
Inception
เออ
ำๆเทาๆชุดทุกคนดีมาก
น้องเหมือน Inception ไหม
เหมือนเลยแหละ
รู้สึกคิดถึงเรื่อง Inception เลย
มีนะมันเหมือนมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับมันห้อยหัว
พอน้องบอกว่ามันเป็นโลกของจินตนาการไงมันก็
อ่า
ติดกัน
น่าจะเป็นความฝันทับ
เพราะ
เออ
ถ้า Inception ก็คือคอนเซ็ปต์สีเป็นแบบนี้เลยนะ
ซ้อนกันไปทับซ้อนกันมา
อืม
ถ้าเกิดในในเรื่องหนังจริงๆแล้วไอ้
ใช่
ฉันว่าเขาพยายามใช้มุมกล้องบอกมาตลอดเลยอะเพราะว่ามัน
Conception Inception เออ
อืม
เอียงตลอด
เพราะว่า Inception ตอนตอนเหมือนโลกข้างล่างโลกโลกจริงๆมันเป็นแบบเหมือนมืดมืดมนมืดมน
อืม
อืม
dark dark หน่อยอะไรเงี้ยเออก็แล้วแต่
อืม
dark dark ก็คือหล่อไม่ไหวนะงง
หล่อม
หล่อมาก
จริงหล่อ
าก
งง
มากหล่อมาก
ลงมาลงมาลงมาพื้นล่างก็คือ
แล้วทรงผมก็เปลี่ยนด้วย
ใช
เท่
เออ
่
ใช่แล้วเท่หมดเลยอ่ะแบบ
คือดีแบบ ขนลุกขนพอง
จากทุกคนสดใสก็คือแบบเฮ้ยพอ แบบลุคดำก็คือเท่แบบเท่จึ้ง
แต่สูทก็ดูแบบดู cutting ดีหมดนะแบบเสื้อผ้า
อืม
cutting
แล้ว
เอาจริงๆคือ
ดีมาก
ก็พอดีตัวทุกคนด้วยนะ
เพิ่งเห็นตอน่แบบเบื้องหลังที่แบบเพิ่งเห็นน้องแปดแบบชัดๆที่ยืนว่า
ใช
จริงมึงหล่อมาก
มึงหล่อมากเลยอะ หล่อแบบหล่อแบบตะโกนอะทุกคน
จริงทุกคน
หล่อแบบอ้าว
เราแบบตะโกน
หล่อ
คือแบบ
จริง
ตายแล้วตายแล้ว
ภาพรวมทั้งหมดแหละว่าทำออกมาด้วยค่อนข้างน่ารักทุก
ใช
เพลงติดหูนะ
คน
ฉันอ่ยากวิ่งในทุ่งอ้อมาก
ชอบเออ
ชอบ
คือแบบคนจนแบบอ๋อ
ฉันชอบคำแปลมาก
ก็คือต้น
แล้วฉันแล้วฉันแบบ
location ดี
อ้อ
แล้วฉันใส่ชุดพิวๆแล้ววิ่งในทุ่งอ้ออ่ะฉัน
มากเนาะ
เออ
เห็นภาพตัวเอง
ติดยามึงติดต้นอ้อนั่นแหละชีวิตกูอะ
ตัวหน้าติดหัว
ถ้าใส่พิวก็คือต้นอ้อเกี่ยวหมด
จะนอกเกี่ยว
อืมโอเคเนาะเขาก็
เกลียดอ่ะ
แต่ฉันอยากเล่นอะ
เลยไม่ใส่พิวๆกันเห็นไหมเนี่ย
แต่ก็น่ารักก็ชอบอะแล้วแบบว่าเล่น
เออ
อ๋อ
แบบว่าผูกปิดตาซ่อนหาในทุ่งอ้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือจะต้องได้รูปที่สวยงาม
จริง
จริง
เอามาลง ไอ จีได้เลย
คือตอนแรกแอบเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนน้องปล่อยภาพนิ่งมาแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมคำนี้มาในลุคแบบสดใสกว่าที่ฉันคิดวะตอนแรกคือแบบมัน
อืมอืม
แต่พูดถึง
ไม่ได้คาดหวังแบบนั้นไง
เพราะซิงเกิลก่อนคือโหดมาก
ใช
เออโหดมาก
ไงมันห่นักมากอะซิงเกิลที่แล้วอะ
แต่พูดถึงถ่ายรูปอะเอาจริงๆอะ
รูปนิ่งน้องดีมากทุกคนเลย
เกาหลีมันขี้โกงอย่างหนึ่งเว้ยคือพอช่วงเดือนเนี่ยช่วงอย่างเงี้ยพอช่วงมันไม่ร้อนอะถ่ายตรงไหนแม่งก็สวย
ทุกคนเกาหลีถ่ายรูปได้ตั้งแต่ตื่นถึงถึงนอนเลยอะ
เอาจริงๆคือแสงเขามันขี้โกง จริง
มึงแล้วเนี่ยสมมติว่ามึงอยากถ่าย
แสงเขาขี้โกงมากแสงที่เกาหลี
แต่เขา
มึงจะพิ้วแค่
อะแสง
สวย
ไหนมึงไปพิ้วเลย
สวย
แสงเขาสวย
มึงไปโยนผ้าเท่าไหร่ก็ได้มึงมึงไม่ร้อนจักรแลไม่เปียกแน่นอนแต่ถ้าเกิดไปต้นอ้อเมืองไทยนั้นนั้นน่ะมึง
จริงทุกคนแล้วก็ทำผมครั้งเดียว ทรงผมนั้นก็อยู่ได้ตลอดไปเพราะว่าอากาศมันดีมาก
จริง
จริง
ไม่แปลกใจที่คนเกาหลีเขาผมสวยเนาะ
ถ้าต้นอ้อเมืองไทยเราก็คือ
อืม
ตัวเหนียวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง
จริงถ้าไทยก็คือเดินไปยังไม่ถึงหน้าบ้านเลยนะต้อง
จริง
ร้อน
กลับมาแล้ว
ไม่ไม่แค่
แล้ว
ร้อน
ออกจากห้องน้ำอ่ะอาบน้ำเสร็จออกจากห้องน้ำมาก็เหงื่อออกแล้วอ่ะ
จริง
เออเออ
ถ้าไม่เปิด
ร้อน
อันนี้ก็จริงอีก
แอร์อะ จริงก็คือเราอ่ะเอออยากลองไปบ้างเนาะสมมติถ้าเกิดเกาหลีแบบว่าช่วงช่วงแบบว่า
อยากลองมาบ้างเนาะ
ที่ดีกว่านี้ใช่ไหม
ไปไปเต้นไปต้นอ้อไปถ่ายรูป
ไปต้นอ้อ
เออที่ดีกว่านี้นะ
ไปต้นอ้อถ่ายรูปดีกว่า
เออต้องสถานการณ์แบบดีขึ้น
ดอกหญ้าในป่าตรงนี้
จริงแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ยังยังไม่เท่าไหร่
นิดนึง ช่วงนี้
อ่ะกลับมาที่น้องดีกว่าเนาะ
แบบว่าไม่ค่อยไป
ใช่
เออ
โอเคแต่ว่าเราว่าก็
ชอบมาก
happy แล้วแหละเนาะกับการที่แบบว่าได้ดูแบบน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือเปลี่ยน
จริง
mood เปลี่ยนโหมดเพลง feeling
ใช่
ใช
เพลงไปเล่ยเนาะอืม
สมการรอคอยสำหรับนี่รู้สึกว่าถือว่าเปิดได้ดีถ้าเกิดบอกเป็นซิงเกิลแรกภาษาอังกฤษเนาะเอาใจช่วยน้องกัน
อืม
ครับ
ด้วยนะคะเยอะๆ
อืม
เย่
ใช่แล้ว
หวังว่า SEVENTEEN จะปังปังปูริเย่ไปเลยนะ
จริงค่
ถูกต้องเย
คะ
ะ เหมือนน่าจะเดี๋ยวน้องน่าจะต้องปล่อยอัลบั้มเต็มออกมาแหละเหมือนอันเนี้ยเขาจะน่าจะเป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็
่
ครับ
อ่า
ต้องรอดูเนอะว่าต่อไปน้องจะปล่อยเพลงหรือว่าปล่อยอัลบั้มอะไรออกมาเดี๋ยวยังไงเราก็จะรอติดตามดูต่อไป
ถูกต้อง
ใช่
เนอะ
ครับ
พูดอะไร
อืม
ผม
ถูกผิดไปต้องขอโทษด้วยนะจ๊
ต้องขอโทษด้วยนะ
ครับ
ะ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
โอเค สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบ
ค่ะ
บ๊ายบาย
าย